ผมนิกรจำนงนะครับขณะนี้เนี่ยรักษาการ ผู้อำนวยการพรรคนะครับ เพราะว่า ขอแจ้งให้ทราบว่า คุณกัญจนาศิลปอาชานะครับได้ลงนามในหนังสือลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค ชาติไทยพัฒนาแล้วนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา จึงส่งผลให้กรรมการบริหารพรรคนะครับ ทั้งคณะต้องพ้นจากตำแหน่งนะครับตามข้อบังคับพรรคชาติไทยพัฒนาที่ระบุว่า ได้ระบุว่าจะต้องมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับภายใน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่กรรมการบริหารพรรค แล้วก็ในการลาออกครั้งนี้นะครับ กรรมการสรรหาของพรรคเนี่ยซึ่งต้องมีกรรมการบริหาร การลาออกดังกล่าวนะครับส่งผลให้กรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรคเนี่ยนะครับซึ่งประกอบด้วยกรรมการบริหารพรรคสี่คนเนี่ยก็ต้องออกไปด้วยนะครับ ก็เลยทำให้กรรมการสรรหาของพรรคขณะนี้ ไม่ครบแล้วก็กรรมการสรรหาในส่วนของหัวหน้าสาขาสี่สาขาและตัวแทนพรรคประจำจังหวัดสามคนก็ลาออกจากตำแหน่งไปด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาได้มีการประชุม กรรมการบริหารนะครับของพรรค แล้วก็กรรมการบริหารได้มีมตินะครับว่าเราจะมีการจัดประชุมใหญ่สามัญนะครับครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยในวันที่สามนะครับวันที่สามตุลาคมเวลา เจ็ดจุดสามศูนย์ ถึงเที่ยงครึ่งนะครับที่โรงแรม Miracle Grand Convention ซึ่งในการประชุมครั้งนี้จะมีสาระสำคัญนะครับ ก็คือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงข้อบังคับพรรคก่อนนะครับ ข้อบังคับพรรคหลายข้อที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในนั้นก็จะมีการปรับปรุงเรื่องกรรมการบริหารพรรคซึ่งเดิมเนี่ยเรามีอยู่ ยี่สิบเก้า คนนะครับเราขยายออกเป็น สามสิบเก้า คนเพื่อจะรองรับในกรณีที่มีการเลือก ตั้งแล้วก็มีกรรมการบริหารเพื่อจะได้ไม่ต้องแก้อีกนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราได้มีการเพิ่มกรรมการดำเนินงานของพรรคซึ่งเดิมเนี่ยมีอยู่ห้าคณะนะครับ นี่ก็มี กรรมการกฎหมายกรรมการ นโยบายและยุทธศาสตร์พรรคนะครับกรรมการจริยธรรมกรรมการ ประชาสัมพันธ์กรรมการกิจการของพรรคตอนนี้เราเพิ่มกรรมการอำนวยการขึ้นมาอีกหนึ่งคณะนะครับ นอกจากนั้นยังมีวาระที่สำคัญพอมีการแก้ไขข้อบังคับแล้วเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ แทนชุดเก่าที่พ้นไปทั้งคณะนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงบุคคลนะครับ ครั้งใหญ่ของพรรคนะครับเพื่อเป็นการเตรียมรองรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับนอกจากนั้นเนี่ยที่ผมได้กล่าวแล้วเมื่อกี้ว่ากรรมการสรรหาเนี่ยนะครับที่หมดอายุไปนะครับจากการลาออกและการขาดสมาชิกภาพของกรรมการบริหารเราก็จะมีการเลือกตั้ง กรรมการสรรหาขึ้นใหม่นะครับจำนวนสิบเอ็ดคนซึ่งประกอบด้วยกรรมการ บริหารสี่คนนะครับซึ่งก็จะได้จากชุดใหม่นี้แล้วก็จากสี่สาขาสี่ภาคนะครับ มีภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับรวมขึ้นไปแล้วก็นอกจากนั้นก็มีตัวแทนประจำจังหวัดอีกสามคนก็จะเป็นกรรมการสรรหาชุดใหม่ซึ่งเตรียมไว้สำหรับการเลือกตั้ง ปัจจุบันนี้การเลือกตั้งที่มีการบอกว่าคนนั้นจะลงตรงนี้คนนั้นจะลงนี้จริงๆแล้วเนี่ยไม่จริงทั้งนั้นนะครับของทุกพรรคเพราะว่าจะต้องผ่านกรรมการสรรหาของพรรคก่อนนะครับ พรรคแถลงไปเพียงแต่ชี้ว่าจะเอาคนนู้นคนนี้แต่ว่าต้องผ่านกระบวนการนั้นและกระบวนการนั้นตอนนี้ยังมีปัญหาต่อเนื่องก็คือว่ายังต้องรอกฎหมายพรรคการเมือง ซึ่งกฎหมายพรรคการเมืองมีการกำหนดเรื่องกรรมการสรรหาเอาไว้ขณะนี้กฎหมายฉบับนี้ยังไม่ออกมานะครับทางศาลรัฐธรรมนูญก็ก็จะใช้เวลาอีกไม่มากแล้วพอเสร็จจากตรงนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากว่ากฎหมายผ่านกลไกการเลือกตั้งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับการทำ primary ยังจะมีหรือไม่ไม่รู้นะครับเป็นไปตามกฎหมายกฎหมายใหม่ล้วนๆนะครับก็นี่เป็นรายละเอียดที่จะแถลงเรื่องสำคัญก็คือหัวหน้าพรรคลาออกและจะมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ครับ ประเด็นเรื่องนี้มันเป็น ของกกตเองเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยคือปกติสภาเราจะไม่อยู่นานขนาดนี้ พออยู่มาจนเหลือหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสสเขตถ้าลาออกก็ไม่ต้องเลือกตั้ง นะครับก็จะไม่ต้องเลือกตั้งใหม่เนี่ยตั้งแต่วันนี้วันวันวันที่ยี่สิบหกครบแต่ของของกกตเนี่ยไปเอาวันที่ยี่สิบสี่คือนับขึ้นไป มันมันต่างกันอยู่สองที่กกตจะต้องออกประกาศเขาจะเป็นต้องออกประกาศ เพราะว่าเป็นหน้าที่ตามกฎหมายของเขา ปัญหาที่มีขณะนี้ก็คือว่าถ้าหากว่าเกิดว่าออกประกาศหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วเนี่ย ไปครบนะครับเกิดมีการยุบสภาปั๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้เริ่มนับแล้ว มันจะขาดไปแล้วเริ่มนับใหม่ นึกออกไหมเพราะว่าถ้ามีการยุบสภาเนี่ยก็ต้องนับเป็นต้นไปมีประกาศราชกฤษฎีกา แต่ปัญหาที่มีก็ที่เป็นประเด็นกันอยู่มากแล้วความผิดที่เกิดสมมติว่าจะมีการจัดเลี้ยงอะไรพวกนี้ถ้ามีความผิดความผิดหายไปด้วยหรือเปล่าถ้ามีการยุบสภา ไม่รู้ ซึ่งวันนี้ผมทราบว่าทางกกตจะไปชี้แจงกับทางกรรมาธิการกิจการสภาก็ความชัดเจนก็จะมีมากขึ้น กกตจำเป็นจะต้องประกาศตอนนี้ก็คือประกาศตามปีหกสองเป็นกฎหมายเดียวที่กกตมีอยู่ในมือตอนนี้ จะออกเป็นปีไอ้ฉบับที่กำลังแก้อยู่ถ้าผ่านก็ก็จะกลายเป็นกฎหมายฉบับใหม่ขึ้นมาทีนี้คำถามที่ว่ามันจะมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันไหมอย่างไร มันเป็นอย่างนั้นเลย มันเป็นเช่นนั้นแหละเพราะว่าใครเป็นฝ่ายรัฐบาลเนี่ยนะครับนอกเวลาเข้าไปที่มันคาบเกี่ยวในการทำงานการเป็นรัฐบาล นะครับการเป็นรัฐบาลกับการเลือกตั้ง